สำหรับคลิปชุดนี้เป็นเรื่องสมการกำลังสองชุดที่สอง ในหัวข้อการหาคำตอบของสมการโดยการจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการถอดรากที่สอง เชิญศึกษารายละเอียดเลยครับ การหาคำตอบโดยการทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ หรือรากที่สอง โดยอาศัยความรู้เรื่องจำนวนจริงที่ว่า x ยกกำลังสองเท่ากับ a แล้ว x เท่ากับ บวกลบ root a นั่นก็คือรากที่สองที่เป็นบวกและรากที่สองที่เป็นลบ ในกรณีนี้ x จะแทนด้วยนิพจน์ นิพจน์อาจจะเป็นได้ทั้งเอกนามและพหุนาม ดูตัวอย่าง x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับสี่ ซึ่งสี่เนี่ยเราสามารถเขียนได้เป็น บวกลบสองทั้งหมดยกกำลังสองดังนั้นเมื่อถอดรากที่สองทั้งสองข้างแล้วเราจะได้ x ลบหนึ่ง เท่ากับบวกลบสองหรือเท่ากับบวกสองกับลบสอง แยกเป็นสองกรณี กรณีที่หนึ่ง x ลบหนึ่ง เท่ากับสอง ได้ x เท่ากับสาม กรณีที่สอง x ลบหนึ่ง เท่ากับลบสอง ได้ x เท่ากับลบหนึ่ง ดังนั้นคำตอบของสมการคือ ลบหนึ่งกับ สาม ถ้าสมการที่กำหนดให้ พอดีรูปกำลังสองสมบูรณ์ คำตอบของสมการจะมีเพียงคำตอบเดียว หรือเราเรียกว่าคำตอบซ้ำ เช่น x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับศูนย์ เราจะได้ x เท่ากับหนึ่ง ซึ่งได้มาจาก x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ นะครับได้ x เท่ากับหนึ่ง ในกรณีที่ รูปกำลังสอง ที่กำหนดให้ไม่พอดีกำลังสองสมบูรณ์ เราใช้การ บวกเข้าแล้วลบออกแบบเดียวกับการแยกตัวประกอบคำตอบก็จะมีสองคำตอบ ตรงนี้ส่วนที่ต่อไปจากนี้นะครับ บวกเข้าแล้วลบออก แล้วมันจะอยู่ในรูป ผลต่างกำลังสอง แล้วเราก็หาคำตอบมา ย้อนไปตรงนี้อีกนิดนึง ตรงนี้ การหาคำตอบเราอาจจะไม่ใช้แบบนี้ก็ได้เราจะใช้ในรูปผลต่างกำลังสอง นะครับเราจะเขียนเป็น ได้อะไรมา ซึ่งจะได้คำตอบเช่นเดียวกันนะครับ ก้อนนี้ได้ x เท่ากับสาม ก้อนนี้ได้ x เท่ากับลบหนึ่งนะครับ แล้วแต่ความสะดวกหรือความถนัดของแต่ละคน แต่รูปแบบนี้เราจะใช้ในในกรณีที่ก้อนนี้เป็นเอกนามนะครับ มันจะง่ายนิดนึง ทั้งนี้ทั้งนั้นคำตอบสุดท้าย ถ้าคิดเลขถูกมันจะเท่ากันนะครับ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งครับ ลองจัดรูปดู หน้ากำลังสองลบด้วยสองคูณด้วย x ครบรูปกำลังสองสมบูรณ์พอดีครับ เขียนให้อยู่ในรูปการคูณซ้ำของพหุนามเป็น x ลบสามทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น x เท่ากับสามคำตอบของสมการคือสามนะครับ ตัวอย่างที่สองจัดรูปเลยครับ หน้ากำลังสองลบด้วยสองหน้าคือ x ตัวต่อไปต้องเป็นสามเพื่อให้พจน์นี้ไม่เปลี่ยนแปลง ต้องบวกด้วยสามยกกำลังสองเราบวกไปเท่าไหร่ลบออกเท่านั้น ของเดิมมีก้อนนี้เขียนให้อยู่ในรูปการคูณซ้ำของพหุนามชุดนี้ทั้งชุดชุดนี้ทั้งชุดคือผลต่างกำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นจะเขียนเป็น เพราะฉะนั้นคำตอบจะมีสองคำตอบคำตอบที่หนึ่ง คำตอบที่สอง เพราะฉะนั้น ในข้อนี้มีสองคำตอบนะครับ มาทำแบบฝึกหัดครับแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งจัดรูปเลยครับ หน้ากำลังสองลบด้วยสอง x ก้อนต่อไปต้องเป็นหนึ่ง บวกด้วยหนึ่งยกกำลังสอง เราบวกไปเท่าไหร่ลบออกเท่านั้น ของเดิมมีอยู่ เขียนให้อยู่ในรูปการคูณซ้ำกันของพหุนาม ก้อนนี้ได้ลบ สาม หรือเท่ากับลบ ไปรู้สามยกกำลังสอง อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองแล้วนะครับ มีสองคำตอบครับคำตอบที่หนึ่ง คำตอบที่สองครับ ดังนั้นข้อนี้มีสองคำตอบคือ x เท่ากับ แบบฝึกหัดข้อที่สองครับจัดรูปครับ หน้ากำลังสองลบด้วยสองคูณด้วย x ขาดอีกสอง เพื่อให้พจน์นี้ค่าไม่เปลี่ยน บวกด้วยสองยกกำลังสอง บวกเข้าเท่าไหร่ลบออกเท่านั้น ลบด้วยสองยกกำลังสอง ของเดิมเรามีอยู่ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์ เขียนให้อยู่ในรูปการคูณซ้ำกันของพหุนาม ตรงนี้บวกลบกันได้เท่าไหร่เอ่ย ลบสี่ลบเจ็ดเท่ากับลบ สิบเอ็ดเท่ากับลบ อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองแล้ว แต่ผลต่างกำลังสองอีกหนึ่งเที่ยวครับ มีสองคำตอบครับคำตอบที่หนึ่งวงเล็บแรกเท่ากับศูนย์ คำตอบที่สองวงเล็บที่สองเท่ากับศูนย์นะครับ ข้อนี้มีสองคำตอบครับ แบบฝึกหัดข้อที่สามครับ ย้ายมากองด้านซ้ายให้หมดแล้วดึงสามออกมา เป็นหนึ่งส่วนสาม เพื่อให้ พจน์นี้ไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นพจน์ท้ายเป็น หนึ่งส่วนสามยกกำลังสอง บวกเข้าเท่าไหร่ลบออกเท่านั้น ของเรามีอยู่ ก้อนนี้ เขียนอยู่ในรูปการคูณของพหุนามซ้ำกัน บวกเลขก้อนนี้ครับ ลบหนึ่งส่วนเก้า ลบห้าส่วนสาม ต้องคูณด้วยสามทั้งเศษและส่วน ก็กลายเป็น ลบสิบหกส่วนเก้า เท่ากับสี่ส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสองลบ อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองแล้วนะครับแตกเป็นสองวงเล็บ มีเท่ากับศูนย์นะครับ วงเล็บหลังได้ อะไรเอ่ย y ลบหนึ่งบวกสี่เหลือสาม สามตัดสามได้หนึ่ง เสร็จแล้วเราแจกแจงสามเข้าไปครับ ก็จะได้ มีสองคำตอบครับคำตอบที่หนึ่ง สาม วาย ลบห้า คำตอบที่สอง เพราะฉะนั้นข้อนี้มีสองคำตอบ เราได้ y เท่ากับ ห้าส่วนสามแล้วก็ ลบหนึ่งครับ แบบฝึกหัดข้อที่สี่ครับ ก้อนนี้ สามารถถอดรากที่สองได้ สองหน้าเป็น สอง วาย เพราะฉะนั้นหลังต้องเป็นหนึ่ง เพื่อให้ ค่านี้ เท่ากัน ต้องบวกด้วย หนึ่งยกกำลังสอง บวกเข้าเท่าไหร่ลบออกเท่านั้น ของเดิมเรามีอยู่ลบสาม เท่ากับศูนย์ เขียนให้อยู่ในรูปการคูณซ้ำกันของพหุนาม ก้อนนี้ ได้ ลบสี่ ครับขอทำแบบถอดรากที่สองสักหนึ่งข้อ ย้าย ไปด้านขวามือ ได้ สอง วาย ลบหนึ่ง เท่ากับบวกลบสอง เงื่อนไขที่หนึ่ง สอง วาย ลบหนึ่ง เท่ากับ สอง นะครับได้ y เท่ากับเท่าไหร่ดีลบหนึ่งย้ายไปทางขวาเป็นสามย้ายสองไปหาร เงื่อนไขที่สอง สอง วาย ลบหนึ่งเท่ากับลบสอง ได้ y เท่ากับเท่าไหร่ดี ลบหนึ่งย้ายไปทางขวาเป็นบวกหนึ่งเจอกับลบสองกลายเป็นลบหนึ่ง ได้ลบหนึ่งส่วนสอง นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้มีสองคำตอบ นะครับ x เท่ากับ สามส่วนสองกับ ลบหนึ่งส่วนสองครับ แบบฝึกหัดข้อที่ห้าครับ ย้ายมากองด้านซ้ายมือให้หมดนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับรูปแบบมาตรฐานเป็น x กำลังสองลบ สี่ x บวกเจ็ด เท่ากับศูนย์ จัดรูปเลยครับหน้ากำลังสองก็คือ x กำลังสองลบด้วย สองคูณด้วย x อีกหนึ่งตัวก็ต้องเป็นสองต้องบวกด้วยหลังกำลังสอง บวกเข้าเท่าไหร่ลบออกเท่านั้น ของเดิมเรามีอยู่ ยุบให้สั้นครับเขียนให้อยู่ในรูปการคูณซ้ำกันของพหุนาม ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ อะไรเอ่ยลบสี่ บวกเจ็ดเท่ากับ บวกสาม ย้ายข้อนี้ไปขวามือ กลายเป็น เงื่อนไขนี้ เรา จะบอกว่าไม่มีคำตอบ เพราะเหตุว่าจำนวนใดๆยกกำลังสองแล้วมากกว่าศูนย์มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เสมอ แต่ในโจทย์ข้อนี้ยกกำลังสองแล้ว เป็นลบ ดังนั้นจึงไม่มีคำตอบของสมการในข้อนี้ครับ แบบฝึกหัดข้อที่หกครับ ย้ายมากองข้างเดียวกันซะ อีกหนึ่งตัวต้องเป็น เจ็ดส่วนสอง หลังก็คือเจ็ดส่วนสองบวกด้วยหลังยกกำลังสองก็คือเจ็ดส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสอง บวกเข้าเท่าไหร่ลบออกเท่านั้น ของเดิมเรามีอยู่ ลบแปดเท่ากับศูนย์ เขียนให้อยู่ในรูปการคูณซ้ำกันของพหุนาม บวกเลขชุดนี้ครับ ลบสี่สิบเก้า ส่วนสี่ลบด้วยแปด ต้องคูณด้วยสี่ส่วนสี่ สี่สิบเก้าบวกสามสิบสองได้ เท่าไหร่ดี กระจายรูปผลต่างกำลังสองอีกหนึ่งครั้งครับ ลบเจ็ดลบเก้า ลบสิบหกหารสองได้ลบแปด ก้อนที่สองลบเจ็ดบวกเก้า เหลือสอง สองส่วนสองได้หนึ่ง กรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองครับ ข้อนี้มีสองคำตอบครับ m เท่ากับแปดกับลบหนึ่งครับ แบบฝึกหัดข้อที่เจ็ดครับ จะขอทำในรูปแบบ รากที่สอง เริ่มเลยครับ หน้ากำลังสอง สองหน้า ห้าส่วนสองนะครับ เพื่อให้ ก้อนนี้ค่าไม่เปลี่ยน บวกด้วยหลังกำลังสอง ขวามือเรามีสอง ซ้ายมือเราบวกเข้าเท่าไหร่ ขวามือก็ต้องบวกเท่ากัน จัดการก้อนนี้ก่อนนะครับ เท่ากับ ยี่สิบห้าบวกแปด ได้สามสิบสาม เขียนเป็น ส่วนด้านซ้ายมือ ยุบให้อยู่ในรูปการคูณซ้ำกันของพหุนาม สรุปครับ เพราะฉะนั้นมีสองคำตอบ คำตอบที่หนึ่ง ได้ x เท่ากับ ห้า บวก square root สามสิบสาม ทั้งหมด ส่วนสอง คำตอบที่สอง สรุปนะครับ ข้อนี้มีสองคำตอบ คำตอบที่หนึ่ง คำตอบที่สองครับ แบบฝึกหัดข้อที่แปด ขอทำเป็น รากที่สอง ทำทั้งสองอย่างนะครับ x กำลังสอง บวก x เท่ากับลบหนึ่ง นะครับ จัดต่อซ้ายมือ x กำลังสองบวก สอง x ต้องเป็นหนึ่งส่วนสอง บวกด้วยหลังกำลังสอง เท่ากับลบหนึ่ง ซ้ายมือบวกเข้าเท่าไหร่ ขวามือก็บวกเข้าเท่านั้น บวกด้วย หนึ่งส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง จัดการก้อนนี้ก่อนนะครับ จะเป็นลบหนึ่ง บวกด้วยหนึ่งส่วนสี่ คูณด้วยสี่ทั้งเศษและส่วน ผลปรากฏว่าได้ลบสาม ส่วนสี่ ส่วนซ้ายมือ จัดให้อยู่ในรูปการคูณซ้ำกันของพหุนาม หรือพหุนามยกกำลังสอง x บวก หนึ่งส่วนสอง ยกกำลังสองเท่ากับ ลบสามส่วนสี่ ข้อนี้เราจะตอบว่า ไม่มีคำตอบของสมการนะครับ ด้วยเหตุที่ว่า จำนวนใดๆยกกำลังสอง มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เสมอ แต่เงื่อนไขในข้อนี้ ยกกำลังสองแล้วได้ เป็นลบ เพราะฉะนั้นจึง ไม่มีคำตอบของสมการครับ แบบฝึกหัดข้อที่เก้าครับ ก้อนนี้สามารถถอดรากที่สองได้ ไม่ต้องดึงออกมานะครับ เขียนเป็น สอง เอ็ม ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกด้วยสองหน้าคือ สอง เอ็ม เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งก้อนต้องเป็นสอง เพื่อให้พจน์นี้ เท่ากับพจน์นี้ บวกด้วยหลังกำลังสอง บวกเข้าเท่าไหร่ลบออกเท่านั้น ของเดิมเรามีอยู่หนึ่ง จัดการก้อนนี้ก่อนนะครับ ได้เป็น ลบสี่ บวกหนึ่ง เท่ากับลบสาม เท่ากับลบ square root สามทั้งหมดยกกำลังสอง ก้อนนี้ยุบให้อยู่ในรูปการคูณซ้ำกันของพหุนาม อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองครับ แตกเป็นสองนิพจน์อีกหนึ่งเที่ยว มีสองคำตอบครับคำตอบที่หนึ่ง ได้มาจาก คำตอบที่สองครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้มีสองคำตอบนะครับคำตอบที่หนึ่งคำตอบที่สองครับ แบบฝึกหัดข้อที่สิบครับ จัดในรูปแบบรากที่สอง หน้ากำลังสองครับ บวกด้วยสองหน้าคือ a หลังควรเป็นอะไรดีค่าถึงไม่เปลี่ยนต้องเป็นเจ็ดส่วนสอง แล้วก็บวกเจ็ดส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสอง ซ้ายมือบวกไปเท่าไหร่ขวามือก็ต้องบวกเท่ากัน จัดการ ตัวเลขชุดนี้ก่อนนะครับ สิบห้า บวก สี่สิบเก้าส่วนสี่ คูณด้วยสี่ส่วนสี่ เท่ากับหกสิบบวกสี่สิบเก้าทั้งหมดส่วนสี่ ก็ได้หนึ่งร้อยเก้า ส่วนสี่จัดใหม่เป็น ด้านซ้ายมือ จัดให้อยู่ในรูปการคูณซ้ำกันของพหุนาม a บวกเจ็ดส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ คำตอบที่หนึ่ง A เท่ากับ ลบเจ็ดบวก square root หนึ่งศูนย์เก้า ทั้งหมดส่วนสอง คำตอบที่สอง A เท่ากับ ลบเจ็ดลบด้วย square root หนึ่งศูนย์เก้า ทั้งหมดส่วนสอง มีสองคำตอบนะครับในข้อนี้ ท้ายคลิปครับ อยากให้เด็กๆทุกคนหันมาสนใจเรียนคณิตศาสตร์กันมากขึ้น เนื่องจากคณิตศาสตร์เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา ตั้งแต่เช้าจนเย็นตั้งแต่เกิดจนตาย ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุข และสนุกในการเรียนคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ขาดไม่ได้ เจอกันในคลิปต่อไปครับ